สวัสดีครับ โอ้โห อี พี นี้เข้าสู่ อี พี สิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคน โอเค มีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมก็เอ่อได้พยายามทำสกอร์นะครับ คราวที่แล้วผมค้างคาไว้ที่พลาสติกกับบ้านลาตินนะครับ ผมทำไปแล้วอาจจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะครับ ก็เป็นว่าผมอาจจะทำรวมกับ quest อื่นไปด้วยเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า คราวนี้เราจะทำอะไรกันดี โอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค ทำพั่วได้หนึ่งอันนะครับทุกคน มีอะไรที่เราทำได้อีกบ้างนะ โอ้ โอเค เดี๋ยวนะ เรา Expand city area ได้ถูกไหม แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ได้ ผักเอามาก่อนผัก เอามาขายก่อน ขายต่อตลาด แผ่นไม้สามอันขายเลยครับ โอเค expand เลย อย่าไปกลัว เพื่อความแน่ใจนะฮะ ผมไม่อยากพลาดอีกแล้ว นะทุกคน เรามาดูกันเลยว่ามันมีไหม มันไม่มีนะครับทุกคน อ่า ผมคงตาไม่ฝาดหรอก มันไม่มี กดเลย โอเค Expand city area เพิ่มแล้วนะฮะทุกคน เราสร้างถนนคู่กันเลยดีกว่า อ่า เจ็ดสิบสี่ อันพอดีเป๊ะๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องย้าย ย้าย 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 ย้ายที่ตั้งโรงงานใหม่นะครับ โอเค เราจะทุบถนนเส้นนี้ทิ้ง ได้เงินมาหกร้อยบาท อืม อืม เดี๋ยวนะ มันคุ้มไหม มันคุ้มแหละ ราคาถนนน่าจะคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราย้ายพวกโรงงานออกไปก่อนนะทุกคน ย้ายไปเลย ย้ายไปอีก โอเค เรียบร้อย แล้วก็บูโซนได้เลย จัดไป หกร้อยบาท ได้เงินคืนมาแล้วทุกคน แล้วก็สร้างถนนตรงนี้ใหม่ แล้วก็ย้ายครับ ย้าย ย้ายครับ อุ้ย รถติดอะไรกัน รถติดอะไรกัน มา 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 ย้ายโรงงานขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้หมด มันจะไม่มีคำว่ารถติดอีกต่อไป หนึ่ง คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดถนนมากนะครับ รถอาจจะติดบ่อยนิดนึง แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะบ่อยมาก โอ้ย โอเค โอ้ย โอเค เรามีอันนี้ ห้าอันนะครับทุกคน ตัวเร่งเวลาเต่าห้าอัน โอเค เราขายแผ่นไม้ เอาเงินสิ โอ้ อย่างนั้นเลยดีมาก ดีมาก เราสามารถทำของได้หลายอย่าง ขายต้นไม้สักสองต้น ผลิตไว้ก่อนนะครับ เผื่อ เออ เมื่อกี้ผมเห็นเฟซว่าทำเกี่ยวกับพวกต้นไม้พวกนี้มันน่าจะได้ เอ๊ะ มันมีสามช่อง ใช่ไหม เมื่อกี้ Small Factory อันนี้อะไร Basic ไปเลยครับ ไปเลย มาลอกผมอีกแล้วนะครับทุกคน เออ ทำแนวนอนให้มันดีๆหน่อย ใช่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  แล้วก็ อืม อืม ถนนมันไม่สวยอะ มันสร้างซอยไปก่อนทำไม บูโซนทิ้ง เออ มันจะสร้างไปก่อนทำไม ไม่สร้างโว้ย แล้วก็เส้นนี้ แล้วก็ย้ายออกบูโซนเหมือนกัน ทำให้มันกลายเป็นสองขั้วไปเลย แบบนี้นี่สมบูรณ์แบบสร้างทางเชื่อม นี่โอเคเห็นไหม อ่า คราวนี้เมืองเราก็จะยืนน่าอยู่แล้วก็แบบสวยงามนะครับ มันก็สร้างไว้ให้มันสดๆ อย่าไปกลัวเห็นไหม เป็นไงพื้นที่เมืองเรามันกว้างใหญ่ แหล่งจ่ายไฟฟ้า ย้ายมาตรงนี้ โรงงานก็กลับไปเหมือนเดิม โอเค สวยงาม อนาคตต่อไปผมอาจจะต้องเอาพวกโรงงานไปตั้งด้วยกันนะ คิดไหม เพราะว่ามันน่าจะทนฝุ่นได้ไม่เหมือนชาวบ้านเลือกมาก มันก็คือประชาชนของเรานี่แหละครับ เราจะมาว่าพวกเขาที่แบบว่าเรื่องมากนะมันก็แบบไม่ดีนะครับ ผมเป็นแบบ คนดี ไม่ว่าชาวบ้าน มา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  ของที่จำเป็น โอเค เรียบร้อย อันนี้ผลิตพั่วไปอีกสักหน่อย สักหน่อย โอ้ ต้องการกระดาษทิชชู่เหรอครับ ไม่ ทรัพยากรกระดาษมันมี เราต้องใช้อย่างรู้คุณค่า เข้าใจไหม จริงๆ โอเค เก็บ เก็บ เก็บเรียบร้อย นอกนั้นระบบไฟฟ้า ทุกคนเราจะมาสร้างนี่ Oil Power หรือเราจะมาสร้างโซลาร์เซลล์กัน โซลาร์เซลล์มันจะเป็นพลังงานสะอาด อันนี้ราคาถูกกว่าพลังงานมากกว่า แต่ว่ามันมีมลพิษ เอาแบบมีมลพิษบ้างก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเมืองเรามันจะสะอาดเกินไปนะทุกคน เราต้องสร้างแบบมีมลพิษแล้วก็เน้นผลิตผลนะครับ เห็นไหม คนดีบริหารเมือง โอ้โห ช่วงนี้เราต้องประหยัดเงินไว้ก่อนนะครับ ประหยัดเงินไว้ก่อน โอ้ นั่นแหละ พลังงานไฟฟ้าเราพอเพียงเพียงพอ Residential อันนี้ก็ Residential โอเค มีอยู่สองที่ อันนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ สามอัน นั่นไง มุกหลอกลวง เออ มา เหลืออะไร เราควรสร้างบ้านเพิ่มไหม สร้างบ้าน Residential โอทาวหรอ ลาตินเหรอ ลาตินละกัน ลาตินไม่ค่อยมีนะกับ Residential ใช่ไหม ถ้าผมออกเสียงผิดผมขอประทานอภัยนะครับ โอเค ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะพลาดนะ โอเค ลาตินกับอันนี้ ครบ เดี๋ยวผมทำ quest ก่อนแป๊บหนึ่งนะ คน สามอันท้าทายอำนาจผมสักขนาดนี้ จัดไปสิครับ รออะไรมันเป็นการชำระล้างนะครับ อ้าว ไม่พอ ขาดซีเมนต์ ไม่นะ ไม่ได้ดู ซีเมนต์ฉัน ซีเมนต์ของฉัน ที่เหลือก็ยังผลิตอะไรไม่ได้นะครับ โอ้ โอ้ การคำนวณผิดพลาด การคำนวณผิดพลาดขึ้นแล้วทุกคน ผมเอามาก่อน speed up โอ้ my god คำนวณผิดพลาด เดี๋ยวนะ มันต้องใช้อะไรบ้างนะ ซีเมนต์ ใช้พวกแร่ใช่ไหม พวกแร่ อ่ะ แร่หนึ่ง เราว่าเราผลิตแร่เยอะอยู่นะทุกคน โอเค ไล่อีกอันหนึ่งแล้วกัน เผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูโฆษณากันดีกว่านะครับ ไปเลย
Duvazu. Valu.
ก็ตอนนี้นะครับ ผมกดแล้วอันตรงกลางได้ อ่า ได้ไอ้นี่นะฮะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ ก็เดี๋ยวผมจะไปทำ quest Resident Residential กับ เอ่อ อัปเกรดบ้านลาตินนะครับ อีกหลังหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคน โอเค วันนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอต่อการอัดคลิปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ